สวัสดีครับผม มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับปู่ภูเขา ปู่ภูเขาเพิ่นบอกว่า ออกครบทุกตัว ออกครบทุกตัวอีหลี งวดนี้เหลือแค่ตัวเดียว เสียใจถ้าโตบ่ซื้อ ปู่ภูเขาน่ะบอกกับผมว่า เสียใจอ่ะถ้าผมบ่ซื้อ ตัวเดียวเม็ดเดียวหางเดียวอ่ะ มีเงินเท่าไหร่ ซื้อให้หมด เพิ่นบอกผมจังซี่เด้ ถามผมบ่ ผมมีเงินบ่ บอกกับผมยามใดก็ว่าให้ผมซื้อหลายๆบอกกับผมยามใดก็ซื้อเด้อซื้อเด้อ ปู่ภูเขา คือเราน่ะจะมักเว้าเล่นว่าหัวผมซี้นะ เพิ่นน่ะมักบอกผมว่ามีเงินเท่าใดน่ะซื้อให้หมด มีเงินเท่าใดซื้อให้หมด แต่เลขของปู่ภูเขาน่ะ มันเข้าทุกตัวจริงๆครับ เข้าแทบจะครบทุกตัวแล้ว งวดเนี่ยเหลือแค่ตัวเดียว หางเดียวเม็ดเดียวด้วยซ้ำ เราบอกเลขมา 06 มันออก 606 เราบอก 26 มันออก 626 เราบอก 46 มันออก 46 ล่าง เลขที่เหลืออยู่ตัวเดียวเม็ดเดียวนั่นก็คือเลข 96 ครับ 96 3 ตัวน่ะออกไปหมดแล้ว แต่ 96 เนี่ย บ่ฮู้ว่ามันสิมาบนหรือมาล่าง แต่ถ้าหากว่ามาบน เราบอกว่า ใส่เลย สิใส่หยังก็ใส่เลย สิใส่เป็น 096 ก็ใส่ 196 ก็ใส่ 296 ก็ใส่ 896 ก็ใส่ แล้วแต่ใส่ วิ่งเอาเลยแล้วว่า ถ้าหากว่าใครชอบเลขตัวไหน 3 ตัว แลนเอาเลย แลนเอาเลย ถามว่าเป็นเลขหยัง คือเป็นเลขความฝันของปู่ภูเขาอ่ะที่เพิ่นเคยฝันได้ว่า แค่ลักษณะเหมือนกับหลวงปู่สวงน่ะมาเขียนเลขให้ ถามว่าไผยังจำได้เด้ หากว่าไผยังจำได้ที่ว่าเหมือนกับพระมาเขียนเลขให้อยู่ในจานอยู่ในถาดตอนกินข้าวอ่ะ ประมาณนั้นเลย แล้วก็เลขมาออกย้อนหลัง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  อย่างนี้เลย ไม่ใช่ออกย้อนหลังสิ เหมือนกับว่า ปู่อ่ะมาเขียนไว้แล้วก็มาออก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 เป๊ะเลยอย่างเงี้ย มาออกให้มันครบ ตอนนี้คือตัวเดียวคือ96คือ96ตัวเดียวที่ว่ายังจะมางวดนี้1ตุลาคม67หรือเปล่า ถามว่าความฝันอ่ะคือเป็นเลขความฝันไหมเป็นเลขความฝันครับ เป็นเลขความฝันตัวเก่าแหละแต่ถามว่าฝันใหม่มีบ่มีฝันใหม่มี เพิ่นน่ะฝันว่าเพิ่นน่ะ นั่งอยู่ในกุฏิ แล้วมีญาติโยมน่ะ เอาข้าว มาลงจังหัน คือในความฝันเนี่ยคือปู่ภูเขาเนี่ยเพิ่นฝันว่าเพิ่นเนี่ย กำลังจะเตรียมตัวเพื่อจะไปบิณฑบาต ช่วงเวลาประมาณสัก6 โมงเช้า กำลังจะเตรียมตัวเพื่อไปบิณฑบาตอยู่ในหมู่บ้าน เตรียมตัวเสร็จแล้วกำลังจะเดินออกมาจากกุฏิ แล้วจู่ๆมีญาติโยม อยู่หนึ่งคน รอใส่บาตรให้กับปู่ภูเขา อยู่หน้ากุฏิ ปู่ภูเขาเล่าก็เลยรับบาตรอยู่หน้ากุฏิเจ้าของนั่นล่ะ แต่แปลกตรงใดฮู้บ่ มีโยมแค่หนึ่งคน ผู้หญิง แก่ๆ แล้วปู่ภูเขาก็ ไม่ได้ปฏิเสธแล้วก็รับบาตรปกติ แล้วผู้หญิงแก่คนนั้นครับ ตักข้าวให้กับปู่ภูเขาตักตึ๊บ สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือบาตรปู่ภูเขาขนาดใหญ่ แล้วจู่ๆมันเหมือนกับว่ามันหนักฟึบลงเนี่ย ทั้งๆที่ว่าข้าวแค่ทัพพีเดียว ปู่ภูเขาก็เลยแหงนหน้าเบิ่งอยู่ในบาตร ข้าวกลับกลายเต็มบาตรเลยครับ หนักอึ้งตึงอึ้งตึงเลย แล้วผู้หญิงแก่คนนั้นครับก็นำแกงในถุงน่ะวางไว้บนฝาบาตร ถุงบักง่ายหนึ่ง แล้วแกก็ ไม่สามารถไปบิณฑบาตต่อได้ เพราะว่าข้าวน่ะเต็มบาตร แล้วก็แกงนั่นก็คือเต็มฝาบาตร แกไม่สามารถเดินไปรับบาตรข้างนอกได้มันหนักมากปู่ภูเขาก็เลย เดินถอยหลังกลับมาหน้ากุฏิแล้วก็นั่งลง แล้วก็นำบาตรวางลงครับแล้วก็ เรียงแล้วก็วางทุกอย่างครับ แล้วก็ นั่งฉันอยู่ตรงนั้นแหละครับ นั่งฉันเลย เชื่อไหมครับว่าข้าวเต็มบาตรในความฝันปู่ภูเขาฉันข้าวจนหมดเกลี้ยงบาตรเลยครับ แล้วก็แกงที่ว่าใส่ถุงมาถุงบักใหญ่นะครับ ปู่ภูเขาเอาแกงนะครับคือราดลงไปในบาตร แล้วก็ปู่ภูเขาก็กินคาบาตรเลยครับฉันคาบาตรเลยแหละ จนเกลี้ยงบาตรปัดเลยจนหมดเลยครับในบาตร ปู่ภูเขาว่า โอ้ย เขามันหลายแห้งไหน เขาหลายแห้งนักกันนัก เฮาก็คือสิบ่บิณฑบาตต่อดะบินไปบ่ไหวแล้วหนักแห้ง ก็เลยวางลงครับแล้วก็ฉันเลยตรงนั้นแหละฉันเลย เอาแกงครับแกะออกแล้วก็เท ราดข้าวแล้วก็ฉันหมดบาตรเลยแปลกมากกินฉันข้าวหมดบาตรได้ยังไงก็ไม่รู้ นี่คือความฝันของปู่ภูเขา ปู่ภูเขาเลยก็เลยปฏิบัติต่อเรื่องราวว่าเราเคยฝันลักษณะแบบกินข้าวฉันข้าวกับหลวงปู่สวงแล้วก็ตัวเลขมันอยู่ข้างถาดข้างบาตร ก็คือเลข 06 26 46 96เราก็เลยว่า06ก็ออกแล้ว62ก็ออกแล้ว46ก็ออกแล้วเหลือ96ที่ยังไม่ออก เราก็เลยว่า ถ้าหากว่า96มาเป็นบน ถ้าหากว่าเป็นผีก็เป็น096นั่นแหละครับ แล้วถ้าสมมติว่าถ้าผู้หญิงแค่คนเดียวก็ต้องเป็น196 แล้วถ้าหลวงปู่เนี่ยเป็นพระก็เป็น 896 แต่มันเป็นผีก็เป็น 096 ถ้าเป็นกินก็เป็น 096 แล้วถ้าเป็นแม่ล่ะ ผู้หญิงแก่ๆคนนั้นเป็นแม่หรือเป็นแก่ๆผู้หญิงแก่ก็ต้องเป็น 9 หรือจะเป็น 996 นี่คือคำพูดของปู่ภูเขา กะลองมั้งครับ ตัวเดียวเป็นเดียวก็คือ 96 แต่ถ้าใครชอบเลข 3 ตัวกลับไปใส่ครับ 196 096 896 หรือ 996 ก็ลองมึงก็ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างครับเป็นไปได้หมด ขึ้นอยู่กับว่าดวงโชคจะมาไหมงวดนี้ ถามว่าเลขสวยไหม ขนาด 606 ก็ยังมา 662 ก็ยังมางวดนี้อาจจะเป็น 996 นะครับ ก็เป็นไปได้ ทุกอย่างครับมันเป็นเพียงแค่แนวทาง ถ้าถามว่าเลขคือหลายหางแต่กบหน้า คือหลายคนครับไม่ได้ฟัง แต่ถ้าใครได้ฟังครับ จะรู้ว่าความฝันนี้คือมันเป็นแบบไหนนะครับ ลองพิจารณามึงครับ นี่คือความฝันของปู่ภูเขา มีเงินเท่าไหร่ซื้อให้หมดผลวะว่าสันบอกกับผม ผมก็บอกว่า ผมก็สิพิจารณาอยู่ครับ อันนี้คือปู่ภูเขาพูดกับผมนะครับลองมึงครับ ขอขอบคุณปู่ภูเขาหลายๆครับและก็ขอบคุณทุกคนครับที่ว่านั่งรับชมรับฟัง ความฝันทุกคนครับ ผมสามารถเล่าจบได้ครับ โดยที่ว่าไม่เกี่ยวกับตุ้มมหามงคลเนาะแต่ถ้าใครสนใจก็แอดทักมาได้เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมลองทักมาสอบถามได้ครับ ทุกสิ่งอย่างครับ มันก็มีที่ไปที่มานะครับเนาะอันนี้ลองพิจารณาบ้างครับ1 ตุลาคม 67 ขอให้ทุกคนโชคดีกันหมานขอบคุณหลายๆสวัสดีครับผม